เพิ่นปรับปรุงทางใหม่หลังจากที่มันชำรุดทรุดโทรมเนาะมาหลายเดือน บ้านดอนท่งพี่น้องนี่บ้านมักตาลมักตาลรถโลกำลังเหยียบทางเนาะบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านดงใต้เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้พาพี่น้องเราขี่รถเลาะเที่ยวชมเขตซานเมืองท่าแขกหรือว่าชนบทลาวยามแลงเนาะอยู่ทางบ้านดงใต้ไปพุ่นละทางนาดินจี่ทางบ้านดอนท่งเนาะเส้นทางเพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่เนาะแล้วก็ปูยางแล้วใหม่ๆสดๆยังชิวยางมักต่อยอยู่เพิ่นเติมยางมักต่อยพี่น้องเพิ่นปูปูไปแล้วชั้นหนึ่งเนาะแล้วก็มาปูเติมอีกชั้นหนึ่งเพิ่มยางมักต่อยลงไปอีกเป็นบ้านดงใต้พี่น้องบ้านใหญ่บ้านดังซานเมืองท่าแขกเส้นทางจากเมืองท่าแขกไปหาเมืองหนองบกติดตามรับชมเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าจากบ้านหนองใต้ก็แม่นบ้านนาโพธาแล้วจึงแม่นบ้านนาดินจีเนาะพี่น้องโอ้โหทุ่งนาเป็นสีเหลืองงามคักขนาดเพิ่นปรับปรุงทางใหม่หลังจากที่มันชำรุดทรุดโทรมเนาะมาหลายเดือนงามแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปมาสะดวกนี่เป็นเขตบ้านนาดินจีก็เป็นบ้านใหญ่คือกันถัดจากบ้านนาโพธา ຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເຮັດຮອດໄສເນາະ ຕອນບ່າວສອນມາຫວ່າງອາທິດກ່ອນເພິ່ນເຮັດຮອດບ້ານອັນນ່າກຸດຈັບ ຕອນນີ້ອາດຈະຮອດສອງເມືອງແລ້ວກໍບໍ່ຈັກເນາະ ຖັດຈາກບ້ານນາດິນຈີ່ກໍແມ່ນບ້ານດອນທົ່ງພີ່ນ້ອງ ຈົນຮອດພຸ້ນແຫຼະ ຮອດບ້ານປາກເປ່ງຈຶ່ງສຸດເຂດເມືອງທ່າແຂກ ບ້ານດອນທົ່ງພີ່ນ້ອງນີ້ ບ້ານໝາກຕານ ໝາກຕານນີ້ຫຼາຍຂະໜາດ ພໍຈະດູຂອງມັນນະ ສອງແຄມທາງນີ້ ເພິ່ນຈະຂາຍໝາກຕານເຕັມເລີຍເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ໃຈກາງບ້ານດອນທົ່ງພີ່ນ້ອງ ເປັນບ້ານທີ່ລຽບແຄມຂອງເນາະ ຖັດຈາກດອນທົ່ງກໍແມ່ນບ້ານປາກເປ່ງ ຊິຂີ່ເລາະເບິ່ງຈົນສຸດຮອດບ່ອນເພິ່ນປູຢາງເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າເພິ່ນກັບຕອນນີ້ກຳລັງເຮັດຮອດໄສ ທາງໜ້າเป็นบ้านท่าแห่เนาะพี่น้อง ลืมไปบ้านท่าแห่ก่อนจึงแม่นบ้านปากเป่ง ปากเป่งก็เป็นบ้านใหญ่บ้านดัง ฮอดบ้านปากเป่งแล้วพี่น้อง ปากเป่งแล้วก็เป็นบ้านกุดจับ ขึ้นกับเมืองหนองบกบาดเนี่ย ຮອດບ້ານກຸດຈັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ บ้านชนเผ่าผู้ไทย จับสองเมืองผู้ไทยหมดเนาะ เอาสอนมาอาทิตย์ก่อนเพิ่นหากระปูฮอดเขตนี่แหละ เขตบ้านกุดจับเนาะ ตอนนี้น่าจะกลายแล้วเขตบ้านกุดจับ อาจจะฮอดสองเมืองเหนือหรือว่าฮอดสองเมืองใต้เนาะ ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง โอ้คักคักคักทางดีแล้วบาดเนี่ย ไปมาสะดวกสบายเนาะ ผู้ใดมีรถใหญ่หรือว่ามีรถน้อยรถจักรก็อย่าสุขับไวหลายแล้วทางดีแล้วพี่น้อง เอาคนที่เร่งเอาเร่งเอาได้ เรียบร้อย เห็นใจผู้ผู้มีรถน้อยแน่เนาะ ยันขี้หินที่ยังฟงใส่หมูใส่ตา นี่เพิ่นยังปูบ่ทันได้สำเร็จเทื่อเนาะพี่น้อง เพิ่นยังสิโหยางมักตอยอีก โหยางมักตอยแล้วก็สิปูอีกชั้นหนึ่งเนาะ บ้านกุดจับพี่น้อง อ่า บ้านนี้ก็เป็นบ้านใหญ่เนาะมีหลายโซน หลายคุ้ม โอ้เพิ่นปูมาฮอดส้นบ้าน ส้นบ้านกุดจับพี่น้องนี่ วิทย์บ่อนนี้ กำลังอ่านี่กำลังลงยางมักตอย อีกบ่โดนก็ปูยางแล้วเนี่ย เพิ่นยะเพิ่นลงยางมักตอยปะไว้ คักหลายพี่น้องเอ้ยแล่นรถบ่ฮอดสิบนาทีบ่ฮอดสิบห้านาทีซ้ำเนาะมาฮอดสองเมืองละสะดวกสบายทางหน้าเป็นบ้านสองเมืองเหนือมีสองเมืองเหนือกับสองเมืองใต้เนาะว่าเพิ่นเฮ็ดมาฮอดหัวบ้านสองเมืองเหนือพี่น้องเลยเฮ็ดฮอดนี้ทางหน้ากำลังปรับหน้าดินอยู่ตัวนี้ก็ลงยางบักตอยแล้วพี่น้องลงยางแล้วบ้านสองเมืองใต้บริเวณที่เพิ่นกำลังปรับดินอยู่ต่อหน้าโรงเรียนมศสองเมืองรถโลกำลังเหยียบทางเนาะหากะเฮ็ดฮอดบ้านสองเมืองใต้พี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศเนาะบ่าวสอนพาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตถนนหนทางเพิ่นปรับปรุงเส้นทางใหม่จากท่าแขกหาหนองบกเนาะมาฮอดนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี